เข้าสู่คอนเสิร์ตเต็มตัว คือแบบน่ารักมาก มันเป็นอะไรที่น่ารักมากทุกคนมันย้อนรอยจริงๆ ดูสิบรรยากาศดูสิภาพที่แบบเอามาอะไรอย่างเงี้ยโคตรน่ารักเลยตั้งแต่สมัยที่เขาจิ้นกัน ตั้งแต่เขายังไม่จิ้น ตอนนี้เริ่มมีกระแสขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ปายซ้อมที่จะไปออกคอนเสิร์ตคอนแรกของปายคนเดียว ธนดลเป็นคนสอน เอ๊ะเป็นคนสอนให้อะไรบุ๋มเนี่ย เป็นคนสอนให้ เป็นครูคนแรก น่ารักมาก แล้วใดๆการร้องเพลง ไปโอดิโอ น่ารักมาก ตอนนั้นคือแบบเอ็นดูน้องสั่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเป็นคอนคู่คอนแรกอันนี้ เขาไม่ได้เรียกว่าคอนเนาะ อีเวนต์ แล้วใดๆทุกคนสังเกตธนดลวันนี้ นางเขินอะไรก่อน ทุกคนสังเกตนุกดีๆ นุกเขินอะไร นางมีความเขินแต่ปายเก็บทรงมาก นุกเขินมาก เขินอะไรก็ไม่รู้ เขินกันเองจ้า
ไม่อาจมีความเขาที่เข้ามา
มาช่วยกันนะครับทุกคนครับผม
ดาวดวงนั้นจะนั้นเป็นดาวของเธอกับเขา รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา โอ้ดวงดาวแห่งรักฉันสวยงามตาแต่ฉันจะภาวนาให้มันตกขอให้ดาวดวงตกจากฟ้า ให้รักเธอรอ
นี่คือหนึ่งสคริปต์แรกที่พวกเราเอาไปออกงาน ไม่ทราบว่าหรือไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้ไหม
แต่ปายจำได้ดีมากผลงานเพลงนี้
มาช่วยกันร้องดังๆครับหนึ่งผลงานเพลงบอกครับผม
แม้มองไปบนฟ้าไม่มองเขาไม่รู้มองอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาวไม่ต้องเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเธอฉันที่มองรักใครงานมองไปบนฟ้าเอ็นไม่มองเขาไม่รู้มองอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาวไม่ต้องเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้จำที่เราจะบอกรักใคร รักที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่ารักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเรา
หันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆขนาดเน็ตไม่ก็เปิดเจอแต่นักเศร้า
รักมันจริงแต่ไม่อาจมันวันเราเริ่มตั้งแต่เราเพราะการกระทำของสองเราแค่รอมาแค่ตรงนี้เลยอยากจริงจังคิดใจสองเรา
ช่วยกัน
งานลงไปบนฟ้าเอ็งเป็นหมอกขาวไม่รู้มองอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาวไม่ต้องเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้น ฉันยังอยู่มองรักกันงานลงไปบนฟ้าเอ็งเป็นหมอกขาวไม่รู้มองอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาวไม่ต้องเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเธอทำที่เราบอกรักกัน ผมบอกแล้วว่าเป็นงานเพลงอาถรรพ์มาก
เรียกดิเรียกดินุ๊กใส่นะนุ๊กเรียกดิ
โอ้ย
มันผมอยู่บนรถตู้ เรียกดิเรียกดิไอ้นุ๊ก
แล้วแต่ผม แต่ตอนนั้นเตอแล้วไปยืนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยแล้วคือมันไปไหนไม่ถูกเลย
ไอ้นุ๊กดิ
นุกเอ้ยมาซอยหน่อยเอ้ย
เป็น moment เดิมๆที่ทุกคนเคยได้รับนะครับ
ก็ไม่รู้เลยฉันจะยังไง คงเป็นเพราะฉันกลัวเราอาจจะเสียเธอไปหากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธออิงฟ้าและจ้องมองตามันเกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้และคงไม่มั่นใจมันไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันคงไม่ชัดเจนช่วยกันเจอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่ต้องหายไปเก็บซ่อนความรักที่มีเอาไว้ ที่คิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที